รายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับดร.อัมพรพินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะมาร่วมพูดคุยและอัปเดตข้อมูลข่าวสารในช่วงเลขาธิการกพฐพบเพื่อนครูและพบกับดร.เกศทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมด้วยผู้บริหาร5สำนักวันทีมสพฐลงพื้นที่โรงเรียนล่องแพวิทยาอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต2กับตอนที่1อยู่ป่าอยู่เมืองโอกาสและนโยบายไปถึงเท่าเทียมกันรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นอย่าพลาดการติดตามรับชมค่ะ และในช่วงแจ้งข้อราชการจากสพฐท่านจะได้พบกับสารคดีเชิงข่าวพาน้องกลับห้องเรียนของโรงเรียนบ้านห้วยเสือจังหวัดกาญจนบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต3โรงเรียนดีบนดอยโรงเรียนร้อยบนเกาะสัปดาห์นี้ท่านจะได้พบกับลุงต้นคนดอยจะพาคุณผู้ชมทวีภาษาขับเคลื่อนการศึกษาด้วยภาษาแม่เป็นฐานของโรงเรียนบ้านขุนแตะจังหวัดเชียงใหม่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต6ท่านสามารถร่วมติดตามรับชมรายการพุธเช้าข่าวสพฐประจำวันพุธที่ 15 มิถุนายน 2565 ได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ